iBeat สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอาร์ตคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะฮะวันนี้นะครับผมจะพามาดูหูฟังนะฮะยี่ห้อ JBL รุ่น Syncode E50BT นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวแบบรวบรัดให้ คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ในส่วนของตัวเจ้าหูฟัง JBL ตัวนี้นะครับ มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะฮะในตัวของมันเองนะครับ รูปแบบดีไซน์ของมันที่ออกแบบมานะครับ เป็นแบบ around ear หรือว่า cover ear นะฮะ มันดีกว่าตัวอื่นๆยังไงเหรอครับ มันก็ดีกว่าถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ มันจะเป็นแบบ on ear นะฮะ ซึ่ง on ear เนี่ย ถ้าเราใส่ไปนานๆนะครับ มันจะกดใบหูเราให้โดนตรงหลังใบหูนะครับ หรือว่าขมับเรานะครับ ให้เรารู้สึกเจ็บนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Syncode ตัวนี้นะฮะ เป็น around ear เลยนะฮะ มันครอบหูเรานะครับ แถมมันยังตัดเสียงรอบข้างได้ ค่อนข้างเกือบ 100%เลยแหละที่ผมลองฟังดูนะครับ และในส่วนของดีไซน์ของหูฟังนะครับทำมาให้เข้ากับรับกับรูปหูและรูปหัวของผู้ใช้งานทุกท่านด้วยนะฮะ มันสามารถบิดงอได้เห็นไหมฮะ เหมือนดีเจฮะชิคกี้ดาวฮะนั่นนะครับ แล้วก็ตัวขามันนะฮะยังสามารถปรับยืดให้ยาวหรือสั้นได้นะฮะเพื่อให้เข้ากับ รูปหูของผู้ใช้งานทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับบ้านที่เป็นระบอบมารดาธิปไตยมากเลยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถ sync ได้ 2 เครื่อง สองหูฟังนะครับ ก็คือว่า อาจจะมีแฟนหรือภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้เขาฟังด้วย ฟังเพลงเดียวกัน แต่ว่าใส่หูฟัง 2 อัน หรือว่าจะดูหนังอันเดียวกันนะฮะให้ตัวเจ้าตัว Syncode ตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวแม่นะฮะเป็นการแชร์สัญญาณให้อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าฟังคนเดียวเนี่ยถ้าเมียเรียกไม่ดีนะโดนบ้องหูแน่นอนนะ แล้วเจ้า Syncode ตัวนี้นะครับ มีปุ่ม multifunction หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับสายซ้อน วางสาย หรือว่าคำสั่งอื่นๆนะฮะ มีคู่มือนะครับอยู่ในกล่อง พร้อมใช้งานนะฮะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยดูแล้วค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ การชาร์จแบต1ครั้งนะฮะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าฟังเพลงอย่างเดียวเนี่ยนะฮะอยู่ได้ประมาณ 18 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งผมว่ามันเจ๋งตรงนี้มันเยอะมาก ถ้าเป็นการคุยโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ อยู่ได้ถึง 27 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะพาเข้ามาดูในเรื่องของอุปกรณ์เสริมในกล่องนะฮะก็จะมีในส่วนของเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับผม นะฮะก็จะบอกว่าปุ่มนี้ฟังก์ชันใช้ยังไง ซึ่งดูแล้วใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ สายชาร์จนะฮะแต่ไม่มีอะแดปเตอร์นะฮะจะเป็นสาย 2.5 มิลนะครับ เราก็เอาเป็นเสียบ USB Type A ที่เสียบกันทั่วไปนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายฟังเพลงเหมือนกันนะครับแต่ในการใช้การโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นบลูทูธเท่านั้นนะครับผม แล้วก็เนี่ยนะครับก็มีอะไรที่ไม่ซับซ้อนมากนะครับ ตัว เจ้า JBL นะฮะ Synchro ตัวนี้นะฮะ หากคุณลูกค้าหรือว่าท่านที่ดูรีวิวท่านใดสนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ iBeat iStudio by Com7 ทั่วประเทศนะครับสนนราคาอยู่ที่ 5,990 บาทนะฮะผมถือว่าไม่สูงเกินไปนะครับ แต่สำหรับคุณภาพมันผมบอกตรงๆเลยว่าเกินตัวแน่นอนครับ เพราะว่า มันเจ๋งมากนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่ดูรีวิวนี้นะฮะอย่าลืมนะครับ หากอยากได้สินค้าเจ๋งๆ หรือว่าสินค้าที่เกรดพรีเมียมนะฮะเข้าที่ iBeat iStudio by Com7 ได้ทั่วประเทศนะฮะสำหรับวันนี้ผมอาร์ตคนเดิมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ